ปรากฏ หนึ่งตัวหนึ่งเต็ม สวัสดีครับจากกันแล้วกับช่อง พรานหลิว หากินยามว่างๆ ดูจอนอีกแล้ววันนี้ วันนี้น้ำขุ่น เนี่ยเนี่ยหมายเดิม หมายเดิมของเรานั่นเอง น่าจะโออยู่ โอเครอติดตามพ่อครับ นาน ล้านหนึ่งหลัง มีนี่อยู่สี่หลังล้านหลังเดียว เราชมเราชมว่ามันจะมีอะไร อยู่ในห้านหรือเปล่า ปูกะปลากะ อะไรอย่างก็บ่ฮู้ไปดูกัน มีตัวมีตัว ยังมีตัวอยู่ครับ นี่ก็ ปรากฏ หนึ่งตัวหนึ่งเต็ม โอเค น้ำขุ่นๆย่อมมีตัว น้ำขุ่นในส่วนมากจะได้ปรากฏ เอาอีปูใส่เลย นี่ปลาลิมเข้าสองตัวแต่ว่า อย่างนี้นะ นี่ โอ้โหเต็บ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  บุคคลของเรา เสือนอนกิน กับหมายเดิมๆของเราโอเคครับ ไปดูหลังอื่นกัน ว่าสีลั่นบอ อันนี้เฮ้อ หลังนั้นลั่นเฮ้ย นี่นี่นี่ อันนี้เดินลงน้ำเลยนะวันนี้นะ <laughs> ยอดเลย โอ้จะได้ตัววะนะ โอเคเราพอกันครับ ต้องเอาวางไว้บนบกก่อน มีตัวก่อน เป็นปลาลิมหลวงกับพวกนะ มีตัวเหมือนกัน นี่ ปลาตองกลาย ปลาสลัดปลาอย่างเป็นห้องไปหัว ปลาตองปลาตอง โอเคครับ โอ้บรรยากาศวันนี้ สุดยอดให้เรา หลังนี้ ไม่ลั่น ลั่นยากกันนั่นหลังนี้นะ โอ้ หมอกลงครับวันนี้แต่ว่าฝนตก อืมสุดยอดเลย เหลืออีกหนึ่งหลัง ให้ท่านจะได้ลุ้น ว่าสิมีตัวบ๊ เข้าโคเข้าเรา ได้ปลาลิมสักตัวเท่าแน่วันนี้นะ มีตัวหรือบ่มีตัว หืมเหมือนจะลั่น ลั่นก่อน อ๋อบัลลั่น <coughs> บรรยากาศของเรา โอเค สรุปผลงานเช้านี้ เจ้านี้เขาได้ สองตัวคือเก่า แล้วก็อ่า สองตัวปลาตองหนึ่งปลากดหนึ่ง โอเค จะขึ้นไปทำอาหารที่บ้านก่อนครับ ติดตามชมเนอร์ นี่ แม่ครัว
พิสดารนะบัพิสดารดูว่า ไม่ใช่
เตรียมครัวไปเรียบร้อย
ไม่ใช่
นี่ต้ม หัวปลาหลิม แม่ครัวของเรา เนี่ย
โอ้ฉันไม่แต่งหน้า
<laughs> พามเนี่ย ตัวนี้ ดูดูดูไซส์ อือหือเดี๋ยวต้มเดี๋ยวมาต้มกัน หัวปูหัวปลา หมูก็หอมวิดวิดแล้ว เดี๋ยวกันเด้อ กกเห็นหน่อยนึง เพื่อความ สะดวกสบายของเรานั่นเอง เด้อ ใส่เลยมาดู เครื่องปรุงเรามีนี่ห้อง กินข้าวไข่ใบมะกรูดนี่ใส่ไปเลยรวดเดียวจบ ไม่ลีลา แล้วก็อันนี้นะ นี่ไว้ใส่ไม่รุน พริกดิบมะนาว อันนี้ใบอย่าง กระชีมกับอะไรอย่างนี้โหระพา มา เตรียมไว้พร้อม นี่ก็คือ ปลาของเรานั่นเอง มา แค่นี้พอก่อนนี่ใส่ไปเลย เดี๋ยวไปเกลี่ยข้าวหมูอยู่โอเคเดี๋ยวก็เจอกัน อืม เด็ดบดบดครับเด็ดบดบด
โอ้ฉันใส่เสื้อได้อยู่
ปรุงเลย ครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ไปเลย มะนาวหนึ่งแว่น สอง โอเคครับ จบข่าวแล้ว ทีนี้ ต้มปลาของเรานั่นเอง ปลาลิ้มหลวง ดูดูดู อื้อหือ อื้อหือ โอเคครับ โอเค อืม ได้เวลาชิม เน็ต เน็ตเลยทีเดียวเชียว โอเค เรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ